เพื่อนๆ พยายามสร้างชีวิตที่ดี พยายามสร้างการเงินที่ไร้ที่ติ ด้วยการทำงานหนักมาเกือบทั้งชีวิตถึงเวลาที่ต้องการซื้อรถยนต์มือสองสักคัน เพื่อนๆ ไปเลือกซื้อแล้ว เพื่อนๆ กลับได้รถที่เคยชนมา น้ำท่วมมา ขับไปซ่อมไป จนเพื่อนๆ ทนไม่ไหว ต้องปล่อยให้สถาบันการเงินมายึดรถคืนไป เพื่อนๆ ต้องเสียทั้งเงิน เสียทั้งประวัติการเงินที่ดี เสียความรู้สึกแต่ที่สำคัญ ชื่อเสียงของเพื่อนๆ ต้องเสียไป และทำให้ลูกๆและภรรยาของเพื่อนๆ หมดความภูมิใจในตัวเพื่อนๆ เพื่อนๆ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ และเพื่อนๆ จะรู้สึกอย่างไร แต่เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดกับเพื่อนๆ แน่นอน เฮียตี๋จะมาให้ความรู้เรื่องการเลือกซื้อรถยนต์มือสอง วันนี้เฮียตี๋จะมาให้ความรู้เรื่องโครงสร้างของรถยนต์มือสอง เบื้องต้นก่อนนะครับ เวลาเพื่อนๆ ไปเลือกซื้อรถยนต์มือสองสักคันหนึ่ง เพื่อนๆ ต้องถามเต็นท์นั้นๆ ว่ามีการรับประกันโครงสร้างหรือเปล่า การรับประกันโครงสร้างมีอยู่ สาม แบบนะครับเพื่อน เพื่อนต้องฟังให้ดี แบบแรกเต็นท์รับประกันโครงสร้างเอง แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆ เพื่อนๆ แน่ใจหรือเปล่าว่าเต็นท์ดังกล่าวจะรับผิดชอบเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ความเสี่ยงที่เพื่อนๆต้องเผชิญ แบบที่สอง มีบริษัทผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบโครงสร้าง แต่ให้แค่เกรดไม่รับซื้อคืนเอง คุณไว้ใจได้แค่ไหน ถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น เต็นท์นั้นๆจะรับผิดชอบ แบบที่สาม มีบริษัทผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบโครงสร้างให้ ให้เกรดและเป็นคนรับผิดชอบ ซื้อคืนรถคันดังกล่าวเอง แบบนี้ที่ครับที่เฮียตี๋แนะนำนี่คือมาตรฐานความปลอดภัยที่คุณควรได้รับมัน พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ความรู้กันแล้วนะครับ การรับประกันโครงสร้างมีอยู่ สาม แบบที่เลือกให้เหมาะสมกับพี่เลยนะครับ พี่ได้ความรู้แล้ว อย่าปล่อยให้ความไม่รู้มาทำให้พี่ต้องเสียประวัติเสียเครดิต เสียชื่อเสียง เสียความภาคภูมิใจในตัวเอง ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังเรื่องเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ถ้าพี่ๆกำลังมองหารถยนต์มือสองที่มีรับประกันมาพบกันที่ไลฟ์สดเพจได้ทุกวันเลยนะครับ เวลาเที่ยงจนถึงบ่ายสองโมงรอบที่สอง หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มพบกับเฮียตี๋ตัวเป็นๆอย่าลืมกดติดตามกดการแจ้งเตือนตอนนี้เลยนะครับผม